ระยะทาง หนึ่งกิโลเมตรหนึ่งจุดสองกิโลเมตรนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ห้านาทีนะครับแต่ใช้เวลา เท่าไหร่นะ
สองนาทีสามสิบหกวิ
สองนาทีสามสิบหกวิถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ ก็มาทั้งสามคนนะครับ มามานะครับ มา สวัสดีครับผมพันตำรวจโทมนุนศักดิ์จันทร์วิเศษ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธร PLAPAK พร้อมด้วยพันตำรวจโท สอนพิทักษ์หงสาชุมนะครับสปสภ.PLAPAK วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านพันตำรวจเอกวัชรพลสว่างแผ้วนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร PLAPAK ให้มาทำการทดสอบ การเข้าระงับ การเข้าที่เกิดเหตุ ตามเวลาที่ ห่วงเวลาหนึ่งเก้าหนึ่งที่กำหนดนะครับ ตอนนี้จะได้ทำการทดสอบนะครับ ซึ่งจะได้โทรเข้าสถานีตำรวจภูธร PLAPAK ครับ สภ.PLAPAKใช่ไหมครับ อ่ามีเหตุรถจักรยานรถยนต์แบตหมดสตาร์ทไม่ติดครับอยู่ตรง ตลาดสดเทศบาลตำบลPLAPAKนะครับขอความช่วยเหลือนะครับหัวหน้า อยู่ ตลาดสดเทศบาลPLAPAKครับ ตลาดสดครับตลาดสด ครับโอเคครับขอบคุณครับ อ่าจับเวลาเลยครับ ตอนนี้จับเวลานะครับ ตามข้อกำหนดนะครับถ้า ในระยะ ทางจากสามไม่เกินสามกิโลเมตรนี่คือห้านาทีนะครับห้านาทีถ้าสามถึงหกกิโลเมตรนี่สิบนาทีนะครับหกกิโลเมตรขึ้นไป ถึงยี่สิบกิโลเมตรก็สิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้แจ้งไปแล้วนะครับเริ่มจับท่านสวปเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ อ่ามาแล้วนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ อ่าหยุดเวลาครับหยุดเวลา ความช่วยเหลือนะครับหัวหน้า
สองนาทีกว่า
ครับสวัสดีครับ
สองนาทีครึ่ง
เวเวลาเท่าไหร่ฮะ
สองนาทีสามสิบหกวิ
อ่าระยะทาง ระยะทาง หนึ่งกิโลเมตรหนึ่งจุดสองกิโลเมตรนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ห้านาทีนะครับแต่ใช้เวลา เท่าไหร่นะ
สองนาทีสามสิบหกวิ
สองนาทีสามสิบหกวิหรือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ ก็มาทั้งสามคนเลยครับ มามานะครับ มา